ภาษาบ้านเราคือการขัดการการดันเนาะ
อืม
แต่ว่าขั้นมันมันบ่มีอาการเรานี่บ่ใช่ว่าสิดีนะ
อืม
มันบ่เป็นสิ่งที่ดี
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเพราะว่ามันก็เป็น น้ำซื่อๆเนาะกินเข้าไปบ่ได้ไป
ค่ะ
แต่เขากินแล้วมันเกิดอาการขึ้นเขาจะตกใจ
อืม
ถามคนที่เขามาขายเขา ถามคนที่เขามีประสบการณ์ เขาจะมีวิธีแก้ให้ว่าเออเฮ็ดจังไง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 
ค่ะ
แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งอาจจะสามมื้ออาทิตย์หนึ่งอาจจะสองอาทิตย์บางคนน่ะ อันนี้ก็เล่นเป็นอาทิตย์ก็ได้
ค่ะ
อยู่ดีๆมันปวดหลัง เออเป็นออกแต่ก็บ่ได้ท้อแท้ก็ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆปวดหัว
หมอบอกว่าผมลาวแล้วล่ะคนเวียงจันทน์เลย
อ่าก็บ่ได้ท้อแท้เอออยู่เวียงจันทน์
ว่าคนเวียงจันทน์ก็
คนเวียงจันทน์
เออคนเวียงจันทน์เนาะ
ยายอยู่เวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์อีหลีนี่ว่ะ
สมัยของแม่พุ่นเนาะรู้จักของแม่อยู่บ่ ก็บ่ได้ท้อแท้เนี่ยล่ะสู้มาตลอด ถ้าถามว่า
เออสีไทยเนาะ
พอโดนไปแล้วมันก็ปกติ กลับดี กลับดีกลับออกกำลังกายมีความมั่นใจขึ้น
คนลาว
มีความสบายใจขึ้นเพราะว่าหนึ่ง
คนลาวคน
เขามีสิ่งดีๆมาซอยเขาอีก
อืม
มีสิ่งดีๆมาช่วยเราให้เขา
อืม
ให้เขาได้สบายใจขึ้นการออกกำลังกายบ่ต้องบ่ต้องคิดยากว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแต่ให้ระวังตัวเอง
อืม
ฉะนั้น การดูแลสุขภาพน้อยๆก็ต้องรู้จักออกกำลังกาย หน่อยที่สุดต้องรู้จักออกกำลังกายสักหน่อยนึง ให้มันซอยกันนะนะให้มันช่วยกันไม่ใช่ว่าเราจะให้อาหารเสริมพวกนี้ให้เราสุขภาพดี มันก็เป็นไปไม่ได้ตามที่เราต้องการถ้าเราอยากให้สุขภาพดี เราต้องช่วยอาหารเสริมพวกนี้ด้วยเนี่ยช่วยอาหารผลิตภัณฑ์ที่เรากินเข้าไปมันจะได้เป็นสมดุล
ถูกค่ะ
เนาะเป็นคู่กันแล้วจะบอกให้นะ มนุษย์เราส่วนมาก ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่กินอะไร พูดง่ายๆว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อืม
ถามใครเนี่ยเพราะว่ากูจะกินได้ยังกูยังแข็งแรงอยู่เนาะ กูว่าเป็นยังไงล่ะจ๊ะเออ แม่นบอก ร้อยครั้งร้อยหรือสี่มั้ง
แม่เป็นไปด้วยแม่เออ
ว่าแข็งแรงอยู่ แล้วบางคนก็ว่าไงว่าให้เฮานี่นะพูดให้ผมนี่นะ มึงเป็นบ้ากินอะไรมึงแข็งแรงขนาดนี้ ก็มีทุกมื้อนี้ยังมีเออ ทุกวันนี้ก็ยังมีมึงเป็นบ้ากินอะไรแข็งแรงขนาดนี้ ก็บางทีก็ตอบมึงพวกเราก็ว่าแบบกูว่ากินซี่มาแต่กูค่อยแข็งแรง
อืม
ถ้ามึง
ค่ะ ต้องดูแลเนาะ สุดยอดมากค่ะ
กู กูก็กินก็กูก็เป็นอย่างไรกูก็แข็งแรง แล้วมึงมึงพวกมึงแต่ละคนน่ะนะ กระดูกเสื่อม
เป็นคือพวกนี้แหละคนไปประมาณ
อ่าเป็นโรคในโรคต่างๆอ่า
ไม่ต้องรอให้เจ็บป่วยเนาะ
คือรอให้ป่วยกินมันช้าไปยังไง เราต้องใช้ก่อนที่เราป่วย รักษาก่อนป่วยอย่าให้ป่วยแล้วก็ไปรักษา กินก่อนป่วยอย่าให้ป่วยแล้วค่อยมากิน
ว้าว
เป็นลายตั้มมันก็ถิ่ม
โอเคเลย
เนาะ ผมนี่แหละเป็นคนที่ว่ากินก่อนป่วยกินก่อนป่วย
หลายตั้ม
แล้วบนเป็นเราป่วยแล้วค่อยมากิน กินก่อน รอมึงก่อนว่ามึงสิมาหากูเมื่อไหร่ รอก่อนว่าคุณจะเข้ามาหาผมตอนไหน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบกว่าใช่ไหม
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บยืนอยู่หน้าบ้านแล้ว
ค่ะ
เพราะทุกคนมันมันมารอแล้วบอกมึงอย่าเลิกนะ
ถึงไม่ป่วยก็เสื่อมเนาะเฮียนะ
เออ มึงอย่าเลิกนะมึงอย่ากินนะถ้ามึงเลิก ออกกำลังกายมึงเลิกกินกูหามึงเลย มันจะหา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 มึงเลยแล้วว่าเจ็ดสิบไปนี่พูดอะไรเจ็ดสิบไปเนี่ย
และและที่สำคัญนะคะเฮียทานไปห้าขวดใช่ไหมคะ
ห้าขวด
แต่อยากรู้ว่าเฮียขายอันเนี้ยไปเท่าไหร่แล้ว
ขายอะไร
ขาย เอ็ม โอ แอล ค่ะ
ห้าขวดเหรอชุดแรกรู้สึกจะยี่สิบห้าขวดเนาะ
ยี่สิบห้าขวดค่ะ
อ่ายี่สิบห้าขวด
ว้าว
ทำวันเดียว
ขายวันเดียวกี่ขวดคะ
วันแรกขายไปสิบขวด
สิบขวดนะคะวันแรกเลย
ของมาถึงมือปั๊บ ให้คนที่เคยเขาเคยใช้อะไรของเนี่ยเราขายไปสิบขวดมึงลองใส่มึงดีๆถ้ากูดีกูบอกบอกกูบอกบอกมึงหรอก
ค่ะ แน่นอน
คือเขาเชื่อตัวเราอย่างไง
ค่ะ
เขาเชื่อตัวเราการปฏิบัติการมีวินัยต่างๆเขาก็
กำกำไรขวดละพันนะคะสิบขวดเป็นเท่าไหร่คะ
ก็ขายไปแล้วสิบขวด
เออ